พัฒนศิลป์ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
นะครับที่มาให้ข่าวสำคัญนะครับด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีพิเศษจริงๆนะครับมือบูรณาการร่วมกันนะครับในงาน สืบสานศิลป์แผ่นดินสยามนะครับซึ่งเป็นงานมหกรรมศิลปะวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
การส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะซึ่งทุกท่านก็รู้จักหมายถึงว่าได้ยินคุ้นหูกันแล้วว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนโยบายในการขับเคลื่อนให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์รัฐบาลในการที่จะส่งเสริมให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ในมิติวัฒนธรรมค่ะซึ่งก็จะมี อุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สิบสาม สาขาซึ่งทาง
กรุงเทพมหานคร รู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะคะที่จะได้มามีส่วนร่วมกับทางสถาบันพัฒนศิลป์ของกระทรวงวัฒนธรรมในการจัด มหกรรมศิลปวัฒนธรรมไทย อาจารย์ใช้ชื่อว่าบัณฑิตพัฒนศิลป์สืบสานศิลป์แผ่นดินสยาม ที่หอคำหลวง ปีก่อนเชียงใหม่อาจารย์จัดที่ จันทบุรี ปีนี้อาจารย์มาติดต่อกรุงเทพมหานคร ขอจัดที่เมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ที่ลานคนเมืองได้ไหม คำตอบก็คือยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ลานคนเมืองบริเวณด้านหน้าศาลาว่าการแห่งนี้ เป็นลานกิจกรรมที่มีไว้เพื่อการพัฒนาคนพัฒนาเมืองส่งเสริมความเป็นไทยอัตลักษณ์ไทย หลายครั้งที่จะมาจัดตรงนี้แล้วก็จะเห็นเสาชิงช้าอยู่ข้างหลัง วัดสุทัศน์ที่เปิดไฟไลท์ติ้งอย่างงดงาม แล้วเขาก็จะรู้ว่าที่นี่คือกรุงเทพ เพราะเสาชิงช้านะคะ แต่ถ้า จัดที่สนามหลวงก็จะมีพระบรมมหาราชวังเป็น iconic เป็น scenic ที่ยิ่งใหญ่ของท้องถิ่นรูปแบบพิเศษที่ดูแลพื้นที่ ทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร เรามีนโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่จะต้องการให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ การส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจระดับย่าน แล้วก็ดึงดูดให้ ต่างชาติมาเที่ยวมาลงทุนมาอยู่ เราอยากพัฒนา เมืองนี้ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน จะมาช่วยเสริมเติมให้กิจกรรม ที่สำคัญยิ่งแห่งนี้ครั้งนี้ ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ และในวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิด เส้นทางนี้จะเป็นถนนดินสอจะเป็นเส้นทางรับเสด็จของในหลวงนะคะ ชาวกรุงเทพมหานครทุกคน นาฏศิลปินทุกท่านมาร่วมกันรับเสด็จพระองค์ท่านในลานตรงนี้ด้วย ฉะนั้น อยากเห็นว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน อยากเห็นว่ามีอะไรที่น่าชมน่าดู แอบเล่าว่าวันแรก เน้นเรื่องเชิงอนุรักษ์ วันสองจะมีอะไรที่เป็นมิติสร้างสรรค์ใหม่ๆของเชิงศิลปะวัฒนธรรม แต่ในทั้งสองวัน สิ่งที่น่าสนใจของกินสี่ภาคและอื่นๆ มีรอท่านอยู่ ต้องมาดูมาชมด้วยตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดต้องให้ท่านอธิการเล่าค่ะว่าสิ่งที่มหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในมหกรรมศิลปวัฒนธรรมไทยครั้งนี้จะมีอะไรบ้าง ขออนุญาตให้อาจารย์ท่านอธิการได้กรุณาชี้แจงต่อค่ะ
ครับผม
รองปลัดนะคะค่ะแล้วก็เรียนท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะคะก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านปลัดอย่างยิ่งเลยค่ะที่พอมาประสานนะคะอย่างที่ท่านปลัดบอกนะคะท่านก็รับทันทีนะคะค่ะสถาบันบัณฑิตแม่ศิลป์อาจจะไม่คุ้นหูบางท่านนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆท่านรู้จักบัณฑิตแม่ศิลป์เป็นอย่างดีนะคะเพราะเราเป็นต้นแบบด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์คีตศิลป์และช่างศิลป์นะคะได้คนค่ะเรามีครูอาจารย์นะคะค่ะบุคลากรทางการศึกษานะคะพันกว่าคนนะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญมีศิลปินแห่งชาติด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะขอบอกว่ามากที่สุดในประเทศไทยนะคะสถาบันบัณฑิตแม่ศิลป์จึงจัดงานนะคะเราเรียกว่างานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะทุกๆปีโดยผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพนะคะทั้งสิบแปดหน่วยงานนะคะปีนี้นะคะค่ะสถาบันมอบหมายให้คณะศิลปศึกษานะคะแต่จริงๆแล้วก็คือทุกหน่วยงานนะคะกรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมนะคะโดยใช้ชื่อว่าบัณฑิตพัฒนศิลป์สืบสานศิลป์แผ่นดินสยามแล้วเราก็ตกลงกันแล้วนะคะว่าเราจะใช้ชื่อนี้ทุกๆปีไปนะคะค่ะในงานนี้มีอะไรบ้างนะคะท่านจะได้เห็นความวิจิตรงดงามตระการตาของศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งสามสาขาคือด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์นะคะซึ่งรวมคีตศิลป์ด้วยและทัศนศิลป์นะคะอย่างที่ไม่เคยได้ชมมาก่อนนะคะ
โดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็ประสานความร่วมมือกับกรุงเทพไทยบัณฑิตพัฒนศิลป์สืบสานศิลป์แผ่นดินสยาม ยี่สิบ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนะครับ อันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มเล็กๆนะครับ เพราะว่าห้องเราเล็กนะครับ จริงๆ
ขอเรียนเชิญผู้บริหารในสังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนา
หน้าค่าตาของท่านผู้บริหารนะครับ ผู้อำนวยการพัทลุง ผู้อำนวยการวิทยาลัยศิลป์นครศรีธรรมราช ผู้อำนวยการวิทยาลัยการวิทยาลัยศิลป์กาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยศิลป์เชียงใหม่นะครับ
ก็คือปลัดท่านรอง
เดี๋ยวกลัวไม่ยิ่งใหญ่ครับ เติมเข้าไปอีกครับ <laughs> นาฏศิลป์
ในสังกัดของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
นโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลานคนเมืองคือลานเพื่อชุมชนเพื่อประชาชนเพื่อประโยชน์สาธารณะ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้เมื่ออาจารย์มาประสานเนี่ย ไม่ลังเลเลยที่จะตอบรับและสนับสนุนในการจัดมหกรรมครั้งนี้ หมอไม่แน่ใจว่าทุกท่านคิดเหมือนหมอไหม แต่ทุกครั้งที่ได้เห็น ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่น้องๆได้นำเสนอนี้ สำหรับหมอมันคือความยิ่งใหญ่ ของความเป็นไทย ศิลปะวัฒนธรรมไทยจะคงอยู่ และพัฒนาต่อไปสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น ต้องเกิดจากผู้เสียสละเหล่านี้ค่ะแล้วก็ ความงดงาม เป็นแค่ความงดงามแต่ความยั่งยืนที่จะให้อัตลักษณ์ไทยเหล่านี้คงอยู่ตลอดไปเนี่ยเกิดจากพวกเราค่ะเพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งค่ะยิ่งใหญ่แค่ไหน งดงามแค่ไหนอลังแค่ไหนขอได้โปรดมาชม มาชิมแล้วก็มาแนะนำพวกเราจะได้ช่วยกันต่อไป ในส่วนของกทมพร้อมและยินดีอย่างยิ่งนะคะตามที่ได้กราบเรียนแล้วก็ขอให้กำลังใจทางอาจารย์แล้วก็ทีมงานทุกคนอยากให้สิ่งดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นตลอดไปไม่ว่าที่นี่หรือที่ไหน แต่ละภาพยิ่งใหญ่ ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น มาชมนะคะ มามาเยี่ยมมาดู มหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ